สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลุงยามเล่าข่าว สำหรับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ โจน ลาปอต้า ประธานสโมสรบาร์เซโลนากล่าวว่าสัญญาใหม่ของเมสซี่อาจทำให้สโมสรตกอยู่ในความเสี่ยงนานถึง ห้าสิบ ปี ลิโอเนล เมสซี่วัย สามสิบสี่ ปีกำลังจะจากไปเพราะพวกเขาไม่สามารถให้สัญญาใหม่แก่เขาได้ เนื่องจากทีมเผชิญภาวะขาดทุนและติดกฎที่เข้มงวดของลาลิก้าที่กำหนดให้อยู่ในกรอบ Financial Fair Play หรือการรักษาเสถียรภาพทางการเงินของสโมสร และแผนการใช้จ่ายที่ชัดเจน อีกทั้งทีมไม่มีกำไรจากผลประกอบการ โดยทางฝ่ายบัญชีได้มีการให้ดูตัวเลขที่ออกมา ถือว่าเป็นตัวเลขที่ย่ำแย่และทีมขาดทุนมากกว่าที่คิดเอาไว้ บริษัท Private Equity ต้องการลงทุนในลาลิก้าซึ่งอาจทำให้การเซ็นสัญญากับเมสซี่เป็นไปได้ แต่จะหมายความว่าบาร์เซโลนาสละสิทธิ์รายได้จากทีวีบางส่วน ซึ่งนั่นจะส่งผลกระทบต่อสโมสรไปอีก ห้าสิบ ปี ลาปอต้ากล่าวสโมสรมีอายุมากกว่าร้อยปีและอยู่เหนือทุกคนและเหนือสิ่งอื่นใดแม้กระทั่งผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลก เราจะขอบคุณเขาเสมอสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อเรา เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปเราจำเป็นต้องทำสิ่งนี้เพื่อไม่ให้สโมสรตกอยู่ในความเสี่ยง ถึงแม้ว่าเมสซี่ผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของบาร์เซโลนาได้ตกลงต่อสัญญาใหม่ระยะเวลา ห้า ปี โดยรับค่าจ้างที่ลดลง แต่สโมสรยังคงต้องตัดค่าแรงเพื่อจ่ายให้เขาและไม่สามารถทำได้สโมสรรู้ดีว่าเมสซี่ต้องการอยู่ต่อเราทุกคนที่นี่ก็ต้องการให้เขาอยู่ต่อแต่มันถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และเขารู้ว่าผมอวยพรให้เขาดีที่สุด ไม่ว่าจะไปที่ไหน พวกเราจะขอบคุณเขาชั่วนิรันดร์ลาปอต้ากล่าวว่าทีมบริหารชุดก่อนที่มีโจเซฟ บาโตเมลเป็นประธานนั้น ตัวเลขทางการเงินของสโมสรแย่กว่าที่คาดไว้ และระยะเวลา หก เดือนเพื่อแก้ปัญหานี้มันน้อยเกินไป มันน่าเศร้าที่สถานการณ์เป็นแบบนี้ที่ทั้งโลกต้องเจอกับโรคโควิด สิบเก้า พวกเราพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่ว่า เอฟ เอฟ พี ก็ไม่ยืดหยุ่นแต่อย่างใด ลาปอต้ากล่าวทิ้งท้ายว่าหวังว่าสโมสรจะสามารถลงทะเบียนการเซ็นสัญญาใหม่กับเซคิโอ อาเกโร เมมฟิส เดปาย เอเมสัน เอริกกาเซีย หลังจากที่เมสซี่ได้หายไปแล้ว นักวิจารณ์ฟุตบอลชาวสเปนตั้งข้อสงสัยที่น่าสนใจว่าเหล่าผู้เล่นหลายคนที่บาร์เซโลนาต้องการขายออกไปนั้นปฏิเสธที่จะไปจากสโมสร อย่างอองตวน กริสมัน จอร์ดี้ อัลบา เจอราร์ด ปิเก้ การซื้อขายนักเตะทั้งหมดนี้ยังไม่เกิดขึ้นจริง นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าเมสซี่จะลดค่าเหนื่อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บาร์เซโลนาก็ไม่สามารถจ่ายได้ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานลุงยามเล่าข่าวในการเสนอข่าวต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ